สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการ NNF Forever นะครับ What the fuck? นะครับวันนี้ก็จะมาทำการฉลอง100 sub เป็น100 sub What the fuck? ที่รู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ100 sub มานานแล้วก็นี่ครับก็เป็น มาม่าเดี๋ยวถ้าถึงประมาณ100 sub 100 sub 100 sub 100 เป็นไรกูวะ เสียใจ เสียใจ ครับก็จะมาทำการฉลอง100 sub โดยการปั่นจักรยานลงเขานะครับ ที่บอกไปไว้ต้นคลิปเดี๋ยวถ้าถึงประมาณ100 sub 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 อะเดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานลงเขา แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่า Nope. ยากขึ้นตั้งหัวเลยนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านโอเคนะครับวันนี้ผมจะทำการเดินจากนี่เขื่อนทางกลางนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเดินกันเลยดีกว่านะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับขออภัยนะครับที่ปั่นจักรยานลงเขาไม่ได้เพราะมันรกจริง ๆ นะครับ ขอโทษจริงๆครับแล้วก็อีกอย่างครับที่หายไปนานก็ไปทำงานนะครับก็โอเคไม่ค่อยว่างแล้วเดี๋ยวก็เดินไปแล้วคุยไปก็ได้นะครับเพราะว่าลมแรงมากตอนนี้โอเคเจอกัน โอเคครับก็อันนี้เป็นรถพี่เองนะครับ ก็ซื้อมา7,500นะครับคันนี้ก็
ถ้าพี่ไม่อยากจะโม้นะ
แต่อันนี้เป็นบ้านผมเองนะครับ ก็ ตอนนี้ไปทางหมู่บ้านผมนะก็ตามมาเลยนะครับ เดินใช้ระยะทางประมาณ2กิโลถึง3กิโลไม่ก็4กิโล5กิโลนะครับ ซึ่ง ไกลอยู่น่ะมึงก็เห็นอย่างนั้นไปอ่ะดูดิ เขียนงั้นไปอ่ะ
น่าไกลหรอก
เขียนมาเขียนมา เดินไปด้วยกันดีกว่านะครับ อันนี้
โอ้4 โลไม่น่าไกลหรอก
เป็น ทางมาเขื่อนก็ไปทางนู้นนะครับ ก็ดูดิมึงแพนกล้องไปดิ
ดันแต่ยา
ภาพ สภาพโคตรเขินทำฟุ้งจริงแต่โคตรเขิน รถดีๆสตาร์ทไม่ได้นะครับเค้นอย่างเดียว
ใส่ภาพเดิมให้
นี่เสียงโตนี่ เสียงโตจ้า เป็นไงอะไทย ก็หายหรอก เย็ดเย็ด อะไรไปต่อเลยนะครับไม่เป็นไรครับเมื่อวานก็เดินไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมไปลงไปดูใหม่ก็ หายเลยนะครับ ทำอะไรอยู่วะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรถือว่าขอบคุณทุกคนครับที่ทำให้ผม มีถึงทุกวันนี้นะครับ ถ้ามีลมเข้าหรืออะไรก็ ขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับไปต่อ
มาร่วมสนุกกันเลยครับ ขอเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ไปโยกย้าย
อันนี้ทางด้านหน้านะครับจะเป็นบ้านเพื่อนผมนะครับไอ้ที่มันขับรถเมื่อกี้นะครับ เย็ดเย็ดเดี๋ยวก็หาย ที่มันแบบว่า เอารถกากมาโชว์ครับ
สายสะโพกกันบ้างนะ
ไปต่อเลย อันนี้ครับอันนี้เป็นบ้านเพื่อนผมนะครับที่มีรถคันขาวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือผมซื้อมันเองนะครับ ผมซื้อมันผมป่านะ โอเคเดี๋ยวไปต่อเลยนะครับว่า สิ่งทุกอย่างที่เราทำ โอ้ เจ้า มันช่างเหนื่อยจริงๆคลิปนี้เหนื่อยมาก จริงๆ
Diablo, mamita buena, mira tú estás buena, tu padre Blanca parece morena, así te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. Y que lo que.
โอเคนะครับอันนี้ก็ใกล้จะถึงร้านที่ซื้อน้ำปั่นแล้วนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นบ้านยายผมนะครับซึ่งเมื่อวานก็ รู้สึกว่ายายผมจะอยู่บ้านวะ ยายอยู่บ้านนะเหมือนยายจะไม่อยู่บ้านนะวันนี้
En la cara, guay.
ถ่ายคลิปนี้ ว่าไงเพื่อนทำอะไรอ่ะ
ก็ร้านของผมเองอะนะ
ร้านผมเองเหรออันนี้เป็นน้ำปั่นนะครับนี่ปั่นด้วยไง
กินอะไรไหม
ไปปะว่าหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับมาน้ำปั่นดีกว่า
เออมาน้ำปั่นดีกว่า ไปไหนก็ไม่ได้
เนี่ยก็
พยา
เต็ม
โควิดมา
ยาโควิด โอเคเดี๋ยวเจอกัน สั่งของก่อน
Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, así te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. Y que lo que.